ส่วนท่าทีของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่เสนอตัวเป็นผู้เดินสายเจรจาเพื่อหาทางออกให้กับประเทศโดยพลิกข้อเสนอเป็นเลือกตั้งพร้อมปฏิรูปนั้นนะครับอันที่จริงแล้วหนทางนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพรรคร่วมรัฐบาลเคยเสนอเอาไว้และน่าจะเป็นทางออกที่เป็นไปได้มากที่สุดและเป็นที่ยอมรับมากที่สุดจากสังคมติดตามจากช่วงคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด คอลัมน์ชกไม่มีมุม เรื่องเลือกตั้งพร้อมปฏิรูป ความจริงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้ยอมรับมาตั้งแต่ต้นหลังจากตัดสินใจยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนไปเลือกตั้งใหม่แล้ว โดยในท่ามกลางเสียงเรียกร้องของฝ่ายม็อบให้ปฏิรูปการเมืองครั้งใหญ่ ต่อข้อเรียกร้องนี้ยิ่งลักษณ์ก็ฟังและรับข้อเสนอ โดยยืนยันเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่ารัฐบาลหลังการเลือกตั้งจะเข้ามาทำหน้าที่ปฏิรูปการเมืองเป็นหลัก เสร็จแล้วจะยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ ภายใต้กติกาใหม่ที่ปฏิรูปแล้ว เพียงแต่ฝ่ายม็อบมีเป้าหมายแท้จริงคือจะไล่รัฐบาล ดังนั้นจึงไม่สนใจฟังว่ายิ่งลักษณ์ยอมรับอะไร อีกทั้งไปตั้งแง่ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง นั่นเท่ากับจะยึดอำนาจมาไว้ในมือพวกตัวเอง ยึดอำนาจจากมือประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอีกด้วย เรื่องจึงไปไม่ได้และยืดเยื้อไม่สิ้นสุด วันนี้เมื่อฝ่ายเดียวกันกับม็อบเริ่มแตกความคิดออกมา เพราะยอมรับแล้วว่าถ้า6 เดือนทำอะไรไม่ได้ นั่นแปลว่าสังคมส่วนใหญ่เขาไม่เอาด้วย ดังนั้นถ้ายังคิดเรื่องปฏิรูปไม่ใช่แค่จะยึดอำนาจก็ต้องใช้หลักปฏิรูปกับเลือกตั้งไปพร้อมๆกัน ต้องกลับมาสู่การเลือกตั้งแล้วกำหนดเรื่องการปฏิรูปเป็นสาระสำคัญ ท่าทีของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้เสนอตัวเป็นผู้เดินสายเจรจาเพื่อหาทางออก โดยพลิกข้อเสนอเป็นเลือกตั้งพร้อมการปฏิรูปนั้น หนทางนี้สอดรับกับสิ่งที่ยิ่งลักษณ์และพรรคร่วมรัฐบาลเคยเสนอเอาไว้ จึงน่าจะเป็นทางออกที่เป็นไปได้มากที่สุดให้สังคมไทยพ้นวิกฤตเสียที ภาพคร่าวๆที่พูดคุยกันตั้งนานมาแล้วว่าการปฏิรูปเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องดำเนินไปภายใต้รัฐธรรมนูญ นั่นก็คือรีบดำเนินการเลือกตั้งเพื่อให้ได้รัฐบาลใหม่ที่มาจากประชาชนจริงๆ ไม่ใช่รัฐบาลนายกคนกลางที่กำหนดจากแกนนำม็อบ อีกทั้งกติกาเลือกตั้งทุกวันนี้ไม่ได้เลวร้ายอะไรเลย ที่พูดไปเรื่อย ทุจริตคดโกงสารพัดก็แค่ลีลาบนเวทีม็อบในการชักนำฝูงชนเท่านั้น โดยก่อนการเลือกตั้งทำสัตยาบันร่วมกันในทุกพรรคการเมือง กำหนดไปเลยว่ารัฐบาลหลังเลือกตั้งจะเน้นปฏิรูปการเมือง ปฏิรูปเสร็จสักปีหรือปีครึ่ง แล้วจึงจัดเลือกตั้งใหม่ภายใต้การเมืองที่ปฏิรูปแล้ว นี่เป็นทางออกที่เป็นไปได้ที่สุด เป็นที่ยอมรับมากที่สุด ถ้าอยากปฏิรูปจริงๆ ไม่ใช่แค่ข้ออ้างจะยึดอำนาจเสียเอง ก็ต้องเดินตามแนวทางนี้เท่านั้น